มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ แม่สุภาพครัวลั่าเพลินครับพี่น้อง FC แม่สุภาพเด้อ มื้อนี้มาอยู่บ้านสามหลังนะพี่น้องครับ นี่ครับ สามหลังครับ หลังหนึ่งขึ้นไปแล้ว มันเหลืออยู่สองหลังครับ หลังกลางนี่ก็จะเป็นทีมงานของแดนเซอร์ครับ อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นป๋าวิทูรสายจ้วดเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 8 วันอาทิตย์ที่ 8 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 ครับ เป็นงานวันเกิดป๋าวิทูรสายจ้วดครับวันนี้ครับ ให้ทีมงานหมู่ 14 ครับ วันนี้นำทีมงานโดยแม่สุภาพนามวงศาครับพี่น้องครับ พร้อมทีมงานหมู่ 14 ครับ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ เลี้ยงพระเก้ารูปนะครับพี่น้องครับ เลี้ยงพระเก้ารูป เจ้าของงานวันเกิดจักอยู่ไสครับพี่น้องครับ บ่เห็นตั้งแต่วานครับนี่ <laughs> โอ้ย เสียเปรียบอย่างเดียวจังซี่นะครับพี่น้องครับ เวลางานลุงตู่เนี่ย โอ้ บ่มีไผซอยลุงตู่ครับเนี่ย เวลางานคนอื่นเนี่ย ลุงตู่เนี่ยบริการเต็มที่ครับ เนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วสถานที่นะครับ บ่ว่าจะเป็นกับข้าวกับน้ำ บ่ว่าจะเป็นเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องอย่างต่างๆ จัดให้ แล่นเต้นอยู่ตลอด ยังไม่ได้พักผ่อนอยู่ครับ <laughs> เฮ็ดนำคนเฮ็ดคักอยู่ในลุงตู่ครับ เวลาของเจ้าของเนี่ยบ่มีไปเฮ็ดซอยเฮ็ดนำครับพี่น้องครับ น้อยใจอยู่ในบางครั้งครับพี่น้องครับ อ่ะ ตามมาพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย อันนี้ก็มีแต่พ่อๆ แม่ๆ ป้าๆ หมู่ 14 ครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ป้าของผู้ใหญ่บ้านสายจ้วดกับแม่ป้าสารเนาะ เฮือนเกือบแล้วเนาะ เฮือนไฟไหม้กะของแม่ใหญ่ไหม้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังครับ เหลือโครงคือเก่าครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อใหญ่พ่อลุงทองสุขครับ นะครับ ประจำหมู่บ้าน 14 ครับ หมู่ 14 นำกันเมิดครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้อาวุโสใหญ่ครับ
อย่ามาถ่าย
อายุเท่าไหร่ ประมาณ 90 แล้วครับ
อย่ามาถ่ายเอาตาเถอะ
ว้าย ปั่นจักรยานแล่น
เดี๋ยวแมวขั้ว เดี๋ยวแมวขั้ว
อ้อมบึงนี่ ว้าย บ่แม่นธรรมดานะครับ ตาสั้นครับ
ไป ไป ไปแมวขั้ว
เกี่ยวกับอันเฮ็ดอันหยังเหรอ สังกะรีวัดเขาฮ้องว่าหยังเหรอ มัคคทายกเนาะ เก่งครับพี่น้อง สวดมนต์นี่ โอ้ย วันศีลวันพระนั่งสมาธินี่ ว้าย สอดแจ้งจ่างป่างครับ นี่ครับ โอ้ จวดจะดีครับ ใส่ชุดขาวอย่างดีเลยครับ ตาชัน เป็นผู้ใหญ่หมู่บ้าน 14 ผู้หนึ่งครับพี่น้องครับ ทางบ้านแม่สุภาพครับ มื้อนี้แม่คุณบ่ได้มามื้อนี้เนาะ ไปยากมายากมื้อนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่หยังเนาะ ได้เห็นหน้าเห็นตาลาวตลอดเลย จำชื่อลาวบ่ได้ครับ
แม่ประสิทธิ์
แม่ประสิทธิ์
นาคค่ะ
แม่ประคิด
จ้า
หมู่ใด หมู่ 14 บ่ครับนี่
ที่เป็นน้าวันนาน่ะ
โอ้
น้องแม่นางวันนาน่ะ
น้องแม่
ค่ะ
โอ้ ประมาณอายุจักปีแล้วครับ ประมาณนะครับ
83
รุ่นเดียวกันบ่กับตา
ก่อนเราอยู่
ก่อนเราจักปี
ก่อน 4-5 ปี ก่อน 2-3 ปี
ก่อน 2 ปี
ก่อน 2 ปีน่ะ
แสดงว่าตา 81 แล้วเนาะ
จ้ะ
อันนี้เด้ แม่ใหญ่หน่อยเนาะ
แม่ใหญ่น้อย
ฮะ แม่ใหญ่น้อยบ่
แม่ใหญ่น้อยไง
นึกว่าแม่ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็
แฟนพ่อใหญ่แม่
อีกผู้หนึ่งครับ อันนี้เป็นหยังนะครับเนี่ย เป็นหยังกัน
เป็นป้าเขานั่นล่ะ
เป็นป้า
จ้า
โอ้ เป็น
ไผพ่อใหญ่การ
น้องไพพ่อใหญ่การนะครับเนาะ
เป็นพี่นาง พี่นาง
พี่นางครับ มีแต่ญาติๆ ครับ
พี่นางอะไรอยู่
มีแต่ญาติๆ กันนะครับพี่น้องครับ นะครับ นำทีมงานโดยหมู่ 14 มาเฮ็ดบุญนะครับ คุณนายแม่สุภาพพามาเฮ็ดบุญหมู่ 14 มาครับ โอ้ย มาหลายครับ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ อีกจักหน่อยกับพระก็สิเดินทางมาครับ ของวงของหวานมานี่ มาเบิ่งครับว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหยัง ก็มันหยังมาเนี่ย พระยังบ่ได้กิน คนมันคือสั่นแล้วบัดนี้
หลวงพ่อมันฉันจะนึ่งแล้ว
ฮะ
ไปทาพระก็เป็นลมทั้งตัว
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผมนะครับ เจ้าของจริงเสียงจริงช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินครับ มื้อนี้ครัวลำเพลินเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้ครับ
ไปเบิ่งเอาอยู่ครัว
ไปเบิ่งเอาอยู่ครัวว่าซั่น ตอนนี้ก็หลังจากที่เตรียมการเหนื่อยแล้วก็พักผ่อนจักหน่อยก็นั่งเล่นกัน พักกันอุ่นท้องไว้ก่อนครับพี่น้อง ยังไม่ได้กินเลย อุ่นท้องก็ซื้อครับ เนี่ย อันนี้ก็หมู่ 14 มัดครับ อันนี้ก็ผู้ช่วยสวนา ศิลาสกุลครับ อันนี้ก็คุณนายตู้ครับ
2 บาทเนี่ย
คุณนายหนอม
สวัสดีค่ะ
คุณนายหน่อยครับ คุณนายลำไยครับพี่น้องครับ มีแต่หมู่ 14 เลยครับ อันนี้ก็คุณแม่แตนครับ เสียแม่สุภาพครับพี่น้องครับ อันนี้ก็แม่ครัวแต๋วครับ แม่ครัวแต๋วนะครับ คือเก่าเจ้าเก่าครับ อันนี้ก็หมวดไม้ครับพี่น้องครับ
ครับ ดาบ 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 ดาบ
ดาบบ่ ครับ ดาบ มาเบิ่งแนะนำแหน่กับข้าวกับน้ำมีหยังแหน่
โอ้
แม่ครัวแต๋ว แนะนำกับข้าวหน่อย มีอะไรบ้างวันนี้ อันนี้อะไร อะไรเนี่ย
อันนี้นึ่งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนาะ เอา แล้วอะไรอีก หม้ออะไร หม้ออะไรเนี่ย
อันนี้หม้อน้ำยา
น้ำยาอะไร
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าขนมจีน โอ้ จวดจวดหนึ่ง น้ำยาป่าขนมจีน
อันนี้ก็นึ่งปลาจ้ะ
นึ่งปลา
อันนี้ก็ลาบไก่
ไม่ได้นึ่งผักเหรอ
นึ่งผักมีอยู่จ้ะ
เอา ไม่ได้ตำแจ่วเหรอ
แจ่วก็ตำแล้วค่ะ
โอ้ ไหนไหนไหนแจ่ว ดูแจ่วตำดิ โอ้ สุดยอดครับ แจ่วกินกับนึ่งปลาครับ ผักกันนึ่งแล้วนะครับ ทั้งผักสดทั้งผักดิบครับ
อันนี้ก็ลาบไก่
ลาบไก่
อยากปลาหนึ่งจักหัวแนว
ฮะ อยากกินหัวปลานึ่ง อันนี้นึ่งยังครับสิครับ
อันนี้นึ่งข้าวค่ะ
นึ่งข้าวเนาะ โอ้ เดือดการแล้ว เบิ่งพี่น้องครับ มื้อนี้เอาบุญนำกันนะพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้เอาบุญนำกันครับ เลี้ยงพระเก้ารูปครับมื้อนี้ครับ งานวันเกิดวิทูรสายจวด โอ้ อลังการกว่าจัดงานในสำนักงานเป็นตัวครับ งานในสำนักงานคือบ่อลังการปานนี้นี่ ป๋าวิทูรแม่นธรรมดา เลี้ยงพระเก้ารูปเลยนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หม้อบักใหญ่ครับ เตรียมพร้อมเตรียมการแล้ว บ่มีหยังมากมายครับ ทีมงานเฮาก็รู้สึกว่าสินอนเดิกจักหน่อยครับ เพชรลำเพลิน เพราะว่าสิเป็นแดนเซอร์ พระเอกนางเอกก็บอกสู่ผู้สู่คนอยู่ พี่ทุนก็บอกอยู่ แต่ว่าด้วยภารกิจหน้าที่เมื่อคืนนี่คือว่าอยู่กันจนตี 2 ตี 3 นะครับ นอนยังไม่ได้ตื่นอยู่ ก็บ่ว่ากันครับ ผู้ใดมาได้ก็มาได้ ผู้ใดมาบ่ได้ก็จั่งว่ากันนะพี่น้องเนาะ นี่
เพราะว่าพี่
มื้อนี้ก็อากาศดีดีครับมื้อนี้ครับ อากาศดี
ตายอายุตายแล้ว
มาอีกผู้หนึ่งครับพี่น้องครับ ในผู้ที่สิเป็นบ้านหลังใหญ่กว่าหมู่ครับมื้อนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใหญ่ครับ น้ำองศาครับ อ้ายใหญ่ ป๋าวัฒนา
ป๋าวัฒนา
หรือชื่อเล่นชื่อว่าจั่งใด
น้ำองศา
ชื่อเฒ่านี่แหละ
ชื่อเฒ่า
ครับ
ป๋าเฒ่า ป๋าวัดเนาะ
ได้ทุกอย่าง
จวดอย่างเดียวครับ
ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่าง มื้อนี้มาอวยพรวันเกิดให้ไอ้วิทูรสายจวดครับ
ครับผม
นะครับ มื้อใดก็ให้เจ้าของเจ้าภาพมีความสุขความเจริญ
ความสุขเจริญเนาะ
เจริญ ครับ เท่านั้นล่ะ บ่มีหยังมามากมาย
โอ้ย เห็นหน้าเห็นตาก็ดีใจแล้วครับ
โอ้ย นั่นล่ะ
จวด อ้าว ผู้ใดนำตัวผู้ใดเลยครับนี่
เออ ผู้ใด
มานำกันบ่ครับ มานำกันบ่นี่
บ่ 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 เอ้า คนละคนดิ
คือนั่งเคียงข้างกัน
เอ้า มานำกัน มาลองคุยกันเบิ่งตัว
ว่า
เออ
เอา สายก่อสร้างนำกัน
ฮะ
สายก่อสร้าง
อันนี้ก็วิศวะนะ คนมาวิศวะ
วิศวะนี่มาจากวิศวะนี่มักไอ้เพชรลำเพลิน นี่มาอยู่เพชรลำเพลินมานะ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ แนะนำตัว
บ่าวต้นครับ
บ่าวต้นไสครับ
ชื่อจริงว่าประพัฒน์ โพธิรัตน์ครับ
มาจากไสนี่ครับ
มาจากหนองคายครับ
มาจากหนองคายพุ้น
ครับ
เอ้า คือว่าบ่าวต้นคนกาฬสินธุ์คนเดียวกันบ่นี่
คนเดียวกัน เป็นคนสองจังหวัด
เอ้า
เกิดอยู่กาฬสินธุ์ แล้วไปใหญ่อยู่หนองคาย
โอ้
ครับ
เดี๋ยวนี้คือจังไหนคือได้มาอยู่จังซี่ มาเล่น อ๋อ หรือว่าจังไหน
คือสละอาชีพครับ สละอาชีพ
ขายของอยู่
มาช่วยงานครับ ช่วยงานพยาบาล
ลองเปลี่ยนเบิ่งเนาะบรรยากาศเนาะ
มันเป็นแขนเป็นขาให้เรา
เอา จวดๆ ครับ
ครับ
ผู้ร่วมเดินทางครับ
แต่ว่าก่อนมาอยู่นำผู้ใหญ่บ้านสายจวด
บ่ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดา ผู้ใหญ่บ้านสายจวดบ่ธรรมดาเด้
มาอยู่กับวงนี่
ทิ้งงานมาอยู่นำเพชร
หายากเด้ครับ
สามารถเซ็นให้จ่ายเงินได้
ได้ ได้ ได้
โอ้ เป็นธรรมดา
โอ้ย เลือกทิ้ง ทิ้งจากงาน
ลองสัมผัสเบิ่งว่าของแท้บ่ ตรวจสอบเบิ่งเด้อ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเด้อ เออ จวด จวด
พอเดี๋ยวแล้วไปกวกับพี่ครับ
เอา โอเคครับ
ไปประกอบวิชาชีพ
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับเด้อครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินครับพี่น้อง จวดๆ ครับผม ขอบคุณร่วมกันนะพี่น้อง สวัสดีครับ